เอาละครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเปิดตั๋ว ticket เคโตนะครับ คือมันเป็นตั๋วที่แบบได้จากการทำโปรโมท ทำคอนเทนต์อะไรแบบนี้นะครับ ที่ผมทำช่องลง YouTube อะไรเงี้ย ก็เป็นร่วมกิจกรรมได้มานะครับ มันเหมือน donate เลยครับ โอเคครับ เรามาเปิดกันเลยครับ มี 65 ตั๋วนะครับ จะได้ของดีไหมโอเคครับเริ่มกันเลยนะครับ โอ้สีทองนะครับ โอ้โห อันนี้เกลือนะครับ ขอบ้างดิ ขออันที่มันดีๆบ้างดิ สักครู่นะครับ เหลือ50แล้วครับ ขอดีๆบ้าง อันที่ดีๆมันจะเป็นสีแดงนะครับ40อันแล้ว ขอสีแดงบ้างดี เฮ้ย นี่ไง ทุกคน โอ้ได้เสื้อโค้ทนะครับ โอเค สีแดงมาต่อสิ ลูก อย่าหยุดแค่นี้นะ สีแดงไม่ออกนะครับ ขอบ้างดีสีแดงอ่ะ โอ้โห ออกอันเดียวเองครับ เป็นตั๋วเสื้อโค้ทนะครับ โอเคครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ บ๊ายบายครับ ไว้เจอกัน